เป็นบุญที่เราได้ร่วมกันในการทำบุญครั้งนี้ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน นะครับเป็นคู่บุญกันต่อตลอดไป นะครับเราไม่รู้จักกัน แต่วันนี้เราได้มาเจอกัน ได้รู้จักกันในงานบุญแบบนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับมันเป็นเรื่องที่ เราจะต้องมาเจอกันอยู่แล้วในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนอาจจะ รู้จักผมกับคุณเอกพันธ์คนนั้นคนนี้นะครับแต่ไม่เคยเห็นหน้ากัน วันนี้นะครับเราได้เห็นหน้ากันได้ทำบุญร่วมกัน ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ เดี๋ยวคุณเอกพันธ์นะครับ เอกพันธ์เดินไหมยัง
ยังครับยัง
เดี๋ยวคุณเอกพันธ์ก็จะเดินไปเขาเรียกว่า
ต่อยอด
ต่อยอดบุญกฐินนะครับต่อยอดบุญกฐิน เดี๋ยวขอพานใช่ไหมพาน
เดี๋ยวให้เขาแห่ก่อนดีกว่าแห่กฐิน
อ๋อยังไม่ได้แห่นะ
ยังไม่ได้แห่นี่เขาเตรียม
โอเคผมคิดว่าแห่แล้วโอเคงั้นนะแห่ก่อนแล้วก็ค่อยเข้ามาต่อยอดกฐินกัน รถเครื่องเสียงเตรียมเลยครับ ตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วนะครับก็โอเค เอาละครับรถเครื่องเสียงเตรียมพวกเรามาเตรียมกันแห่กฐินกัน
ไปครับ
มารำมาสีมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าใครคนอื่นเขาก็น่าอาย
โอ้ย
พวกเราไปแห่
แต่ละอย่าง
เชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาร่วม
ท่านประธานครับ เดี๋ยว
เดินรอบโบสถ์กันนะครับ
มีผ้าไตรเอกนะครับเอกโทตรี แล้วก็มีบาตร มีตาลปัตรนะครับแล้วก็มีอัฐบริขารต่างๆของเครื่องกฐินนะครับใครที่อยากจะมาร่วม แห่องค์กฐินก็เชิญนะครับเดี๋ยวเราไปแห่รอบโบสถ์ตรงนู้นนะครับ3 รอบแล้วจะกลับมาตรงนี้นะครับมาดำเนินการ พิธีต่างๆนะครับ ตามในพระวินัยนะครับ ของ
เอาแต่ผ้าอย่างเดียว
มีใจมันโอเค
ก็
เดี๋ยวไปแล้วไปหา
ก็เดี๋ยวให้ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกับเนี่ยครับ ผู้ประกาศและคุณวัด ที่มาเป็นเจ้าภาพร่วม
คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับถือบาตรกับตาลปัตรนะครับ ส่วนพระไตรกลางนั้นขอให้ท่านประธาน ท่านดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองถือบาตรไตรกลางนะพระไตรอ่อนกลาง
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ
ต่อไปไกล ข้างๆคุณวัชรพงษ์พรหมานิตไอ้พรหมานันท์ขอโทษ
มาร่วม การทอด กฐินสามัคคีกันนะครับ
อุ้มผ้าไตรนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณคำนึงเก
ณวัดบ้านใต้บ้านท่าใต้นะครับ
ตที่อุ้มผ้าไตรอีกใจหนึ่ง นอกนั้นขอเชิญบริวารที่มาด้วยกัน ถือหมอนถืออะไรก็ได้แต่เอาไปอ้อม ถือไปอันหนึ่งคุณคำนึง เกตชีพนะครับอุ้มพระไตร แล้วก็ นอกนั้นบริวารกฐินนะคณะที่มานะครับถือคนละชิ้นสองชิ้นก็ได้หมอนก็ได้อะไรก็ได้ ตามกำลังตามกำลัง เอาแกเตรียมพร้อมหรือยัง มายืนอยู่หน้าโบสถ์นี้เครื่องดนตรี นะครับ เสร็จแล้วเชิญพระไตรกลาง จะได้ถ่ายรูปอีกสักครั้งหนึ่งครับถ่ายรูป ของขวัญจะให้พวกเราถือด้วยก็ได้ครับ แจกเลยครับแจกเลยครับ เท่าที่ถือได้ ธงจระเข้อย่าลืมนะครับอยู่ที่ไหนเอ่ยผู้ใหญ่สุรัตน์เตรียมไว้เนาะธงจระเข้ ประมาณพวกบริวาร ของมันมีเยอะของที่จะถือนะของขวัญแดงๆก็ถือได้ ส่วนใคร นึกว่าอยากจะรำก็ไม่ต้องถือ นะครับ พระไตรเข้าพระไตรนี่เข้าใกล้ๆหน่อยจะได้ถ่ายรูปจะเป็นกฐิน เชิญถ่ายรูปได้เลยครับ ของยังไม่หมดนะ แดงๆนั่นอะไรเอ่ย แดงๆนั่นนะของขวัญน่ะจะถือด้วยก็ได้นะครับ แดงๆคนละหนึ่งชิ้นสองชิ้นก็ได้ แล้วของขวัญที่เป็นอะไรทางซ้ายนั่นนะจะถือด้วยก็ได้ถ้ามีคนถือ ถ้าไม่มีก็ ของขวัญเห็นไหมข้างๆซ้าย
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะที่เข้ามารับชม
ถือคนละหนึ่งชิ้นเลย ช่วยกันช่วยกันคนเยอะเนี่ยพวกเราเยอะ
การทอดกฐินสามัคคีนะครับ
ส่งต่อเลยส่งต่อข้างหลังส่งต่อข้างหลัง
ที่อยู่วัดบ้านท่าใต้นะครับจังหวัดสระบุรีนะครับอำเภอแก่งคอย
ไปตั้งขบวนด้านหน้านู้นหน้าโบสถ์เลย ออกไปเลยออกไปเลย เตรียมพร้อมยัง อ้าว ดนตรีเปิดเพลงโหสามลานเลย
พี่น้องไปร่วมกันเลยครับอุ้มผ้าไตรไปเลยครับ
พี่น้องเราทั้งหมด
อุ้มผ้าไตรตามไปเลยครับ
ตามหลังนะครับ
ครับท่านที่ไม่มีผ้าไตรก็ไปร่วมแห่ขบวนกฐินร่วมกันนะครับ เชิญทุกท่านเลยนะครับ
อ้าวแกรเป่าได้เลย
พร้อม
เชิญครับเชิญร่วมขบวน
วิแดดมาเป็นเปรี้ยง
แห่ผ้ากฐิน3 รอบนะครับเชิญทุกท่านเลยนะครับ
พวกเราตามขบวนเลยครับรอบโบสถ์รอบโบสถ์ครับ3 รอบ นางรำเชิญด้านหน้าแกรนะครับ
งง
ไม่รู้เหมือนกันที่ดีจัดยังไงอ่ะ เครื่องกฐินหลบก่อนเครื่องกฐินหลบไปก่อนเดี๋ยวเอาผ้าไก่เข้าก่อน เครื่องกฐินหลบไปก่อนเครื่องกฐินหลบไปก่อนเดี๋ยวเอาผ้าไก่เข้าก่อน
ผู้ใหญ่ชวนทิพย์มีผ้าไตรยัง มานี่มานี่มาเอาผ้าไตรไป ทำบุญ200พอไม่ต้องเยอะ นี่200มาใส่ตู้นี่ เอา200ไปใส่ตู้เลยมา ปัจจัยใส่ตู้เลยโยมมาผู้ใหญ่มา เอาใส่ตู้ใส่ตู้โยมไป4-5 ชุดไปโยมอุ้มไป
ก็เดี๋ยวเต
แล้วทำบุญเลย 200พอโยม
รียมตัว แต่งครับ
ผู้ใหญ่ไปใส่เลย
อนุโมทนาบุญนะครับนะครับ
ใครเผาพระใครไหว้โต๊ะก็ไปยืนด้านข้าง ใครไม่มีผ้าไตรรีบไป200ใส่ตู้ไม่ต้องรีบขบวนก็ไปโน่นแล้ว ใส่ตู้แล้วเอาตู้ผ้าไตรเลยโยมยืนตรงนี้ สาธุโยมปัจจัยใส่ตู้มาอุ้มผ้าไตรเลยโยม แม่ใส่ตู้เลยแม่ อ๋อแม่ที่จองไว้เดี๋ยวเอาไว้ถวายเจ้าว่า เอาผู้ใหญ่แห่ก่อนเอามา เอาพี่สาวใส่ตู้เลยมารับผ้าไตรจากผมเนี่ย200 200โยม จะได้หมด เชิญครับเชิญครับ เอาใส่ตู้เลย200เหลือ5 ชุดโยม4 ชุดเหลือ4 ชุดเนี่ยวางอยู่เนี่ย จะได้รู้ว่าไม่หมด ไม่ต้องรีบโยมขบวนก็ไปไกลแล้ว ผู้ใหญ่ไปผู้ใหญ่
ไปถ่ายเสร็จแล้วไปเลย ใส่ให้มือเลย เร็ว
แม่ยังไม่ถ่ายพ่อนะ แม่ยังไม่ถ่ายนะคะ
หน้าขบวน เก็บไอ้คนที่คนใครอ่ะ ไอ้หลุย
ไม่เขาแบบ
ไม่เก็บ
เดี๋ยวรอจับคนอีกอันหนึ่ง
นี่เหรอใช่ป่ะคนไหนคนไหนไม่รู้ คนไหนถือถือนะ
จะเดินหมอนหลบก่อนเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว
ขอรวมนี้นะครับพี่คิดมาพี่เข้ามา
บอสพี่เต้อะ เต้มาตรงนี้นะครับ
โอเคขอยืด
รถแห่เดินหน้าไปนิดนึง เดินหน้านิดนึง
โอ้นี่ไงถือ
ติดไหมติดไหม มือ
พี่ยอด นี่ขออนุญาตครับ1 2 3ทำงานครับ
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ พี่ได้กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ เราเรียบร้อยแล้ว ครับ มา อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เราไปลองดูเนี่ย ร้อนแล้วร้อนแล้ว
เขาติดอะไรอ่ะเขาติดอะไรอ่ะ อ้าว
ตอนนี้เราอยู่สระบุรีนะครับจังหวัดสระบุรี วัดบ้าน ภาคใต้นะครับ เวลานี้ก็บ่ายโมงตรงที่กรุงเทพเป็นไงบ้างครับ มี ฝนตกไหมครับ ไม่ ในใบไม่มีฝน นี่ก็มีชาวบ้านนะคอยรำคอยอะไรอยู่ ร้อน ร้อนจริงๆ
นางรำบ้านทอดค่ะ
ไปเดินไปเดินเลยครับเดินเลยครับ ใช้เสียงเอง เดินเลยจ้ะเด็กๆเดินเลยจ้ะ
ขอโทษนะคะขอโทษนะลูก
เดินเลยจ้ะเดินเลยจ้ะเดินเลยจ้ะเดินก่อนเลยจ้ะ
น้องหลบหน่อยลูกหลบหน่อยค่ะขอทางหน่อยนะลูกนะขบวนใดก่อนนะลูก
ดนตรีนะดนตรีอยู่ในหัวใจ
ให้ขบวนเดินก่อนนะคะ
อากาศมันร้อน
มาแล้วมาแล้ว
เดินนี้เลยครับ
ขอโทษนะคะขอเดินก่อนนะคะ
เอาไปแม่แม่ไปเลยค่ะ เดินเลยค่ะ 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 แจ็ค ยิ้มหวานแน่ตายดิลูก
ร้อนเจอร้อนเข้าไป
หมู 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 มากลางตรงนี้ดิลูกไปยืนถือไหม มันมีแค่คันเดียวอ่ะ ชื่อหมูอ่ะ ใช่
เดินเลยครับเดินเลยครับ
แม่เดินก่อนเดี๋ยวถ่ายกับพ่อแม่แม่รัดดูแม่แม่หน่อยแม่
ยังร้อนอยู่ เอาเลย ลำวงแล้วลำวงแล้ว ลำวง
เดี๋ยวใส่ก่อนนะ
จูเนียร์น่าจะนิ่งๆมากเลยนะ ร้อนอากาศมันร้อน เจอมดบิน นี่ไงเจอมดบินแล้ว เฮ้ยคันแล้วคันแล้ว
ขอมะนาวสิจ๊ะ ยังอยู่กับจังหวัดรำวงครับช่วงนี้ขออนุญาตจัดขบวนกันสักเล็กน้อยนะครับผมนะ ได้ที่แล้วก็ไป พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตา คิดถึงพี่จึงได้ มา คิดถึงและพี่จึงได้มาเพราะรักน้องยาเดินมาแต่ไกล พวงมะนาวเอาสวยทุกลาวพี่ไม่ร้องไห้ ตกน้ำมาข้ามดงพงไพร ตกน้ำมาข้ามดงพงไพรมาสารไว้หวังจะได้วิวา พี่เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา และแม่ก็สั่งนักหนา มีเมียทั้งทีขอให้เมียชาวนา พวงมะนาวฟังไว้เถิดสาวโอ้แม่แก้วสาริกา เอาเรือนหอและฟ้ารอการดา เรือนหอและสร้างรอการดาขันมาจะมาวิวาให้สุขเอ่ย พิเศษให้กับสายย่อสายแดนด้านหน้าด้วยแล้วกันนะครับผมนะแม่ร้องตามได้ทุกเพลงเลยนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญนะหน้ารถแห่ยังว่างนะจ๊ะยังว่างอยู่นะฮะ คนบ้านนอก ก็ ใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่ก็สั่งนักหนา มีเมียทั้งที่ขอให้มีชาวนา พวงมะนาวฟังไว้เถิดสาวโอ้แม่แก้วสาริกา เรือนหอละสร้างรอการดายังไงช้าด้านหน้า เรือนหอละสร้างรอการดาคนมาจะมาวิวาให้สมเอ่ย รำสวยๆรำสวยๆนะครับผม